ทองเมื่อวานนะครับ ตลาดยังไม่มีอะไรนะครับ วิ่ง sideway sideway เป็นหนอนชาเขียวนะครับ เรามาดูวันนี้กันดีกว่าว่า วันนี้เนี่ย มา ดักที่ สอง ราคานี้เลยนะครับ เป็นจุดพิกัดนะครับ ตัวซิ่ง P Funnel ตัวหนึ่งเนี่ย ระหว่างพิกัด หนึ่งหนึ่งห้าถึงหนึ่งห้าศูนย์ ฝั่ง sell ฝั่งนี้ราคานี้ แต่แต่แต่ มีจุด snipe พูดถึงจุด snipe ก่อนนะครับ จุดไม้ตายนะครับ ถ้าตลาดไม่ถึง ห้า ทุ่ม มีอีกจุด sell ที่เป็นไม้ตายเลย คือพิกัด Fibo หนึ่งหนึ่ง เอ้ย หนึ่งเจ็ดศูนย์ ราคา สองพันห้าจุดศูนย์หก ตัวนี้เนี่ยน่าเข้าเป็นไม้ที่สอง ขอให้ แต่ขอให้ไม้แรกเนี่ย ที พี แล้วกัน ไม่ต้องไปถึงไม้สอง แต่ถ้าจุด คือเขาไม่ยอมจริงนะครับ ก็ขึ้นไป sell ทีไม้สอง ไม่ต้องรีบนะลุ้นไม้แรกก่อนทีละไม้ ส่วนข้างล่างนะครับ ในส่วนของฝั่ง buy order ตามนี้ แต่ ตลาดเนี่ยถ้าลงมาต่อเนื่องนะครับ เลือกที่จะลงแทน นะก็มา buy ไม้ที่สอง เป็นไม้ snipe นะครับ ที่ หนึ่งเก้าสี่เก้าจุดแปดสาม พิกัด Fibo หนึ่งหนึ่งห้า ของผมเอง นะจิตวิทยาตัวนี้นะครับ ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ ถ้าลงมาขอให้ลงมาแล้วกัน เพราะว่าผมก็มีไม้ sell ค้างไว้อยู่นะลุ้นกัน คราวนี้มาดูข่าวกัน ตัวข่าววันนี้นะครับ ทุ่มครึ่งเลยมีข่าวเดียวเลยที่เป็นข่าวใหญ่ที่สุดสำหรับวันนี้แล้วก็สำหรับทั้งสัปดาห์นี้ สวัสดิการว่างงานครั้งแรกครั้งก่อนเนี่ย สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน คาดการไว้ สองแสนสี่หมื่นสองพัน คาดการว่าว่างงานมากขึ้นนะครับ ถ้าว่างงานมากขึ้นแบบนี้เนี่ย ทองเนี่ยเชียร์หน้า buy เพราะนั้น ผมมีนะครับเทรดสดนะครับ ทุ่มยี่สิบนะ ก่อนข่าวทุ่มก่อนข่าวสิบนาที ที่หน้าเพจนะครับ ไปติดตามกันได้นะครับ เทรดสดชนข่าว แต่เชียร์หน้า buy เป็นหลักขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม